บ้านบ้านพาทัวร์พามาดูบ้านสไตล์โมเดิร์นชั้นเดียว 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำทำเลหัวทะเลโนนฝรั่งเริ่มต้นเพียง 2.19 ล้านบาทเท่านั้น เริ่มจากที่จอดรถที่นี่จอดรถได้ 2 คันทำหลังคามาให้เรียบร้อยแล้ว มีระแนงด้านข้างไว้บังสายตาจากคนข้างบ้านด้วยค่ะ ด้านหน้ามีพื้นที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับบ้านได้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในบ้านกันก่อนจะเข้าไปในบ้านจะมีสเต็ปหน้าบ้าน ดีไซน์ที่กั้นหน้าบ้านช่วยบังสายตาจากข้างนอก เข้ามาด้านในจะเป็นโซน living room ดีไซน์วางโซฟาตรงนี้ แล้ววางทีวีฝั่งนี้ได้เลย ถัดเข้ามาจะเป็นโซนรับประทานอาหารวางโต๊ะ 4-6 ที่นั่งได้ค่ะ มีประตูเชื่อมต่อออกไปข้างบ้าน ตรงนี้ดีไซน์ไว้เป็นมุมจิบกาแฟเบาๆยามเช้าได้เลยค่ะ เข้าไปด้านในจะเป็นโซนครัวทำเคาน์เตอร์ครัวพร้อมซิงค์ล้างจานตู้เก็บของด้านล่าง และมีหน้าต่างระบายอากาศให้ด้วย ถัดออกไปจะเป็นโซนหลังบ้านเดี๋ยวเราไปดูโซนหลังบ้านกันค่ะ โซนหลังบ้านเทปูนไว้เรียบร้อยแล้วจะต่อเติมเพิ่มได้เลยค่ะ แถมถังน้ำปั๊มน้ำให้ด้วยนะคะ บ้านหลังนี้จะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเริ่มที่ห้องนอนใหญ่ก่อนเลยค่ะ เข้ามาในห้องห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัว เริ่มที่ห้องน้ำก่อนเลยค่ะ ที่นี่จะใช้สุขภัณฑ์คอตโต้นะคะ อ่างล้างหน้ากระจกบานใหญ่ชักโครกโซนอาบน้ำที่แบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจน พร้อม rain shower และปูกระเบื้องให้จรดเพดานค่ะ ไปดูส่วนของห้องนอนกัน เข้ามาในห้องนอนตรงนี้วางตู้เสื้อผ้าใหญ่ ๆ ได้เลย ด้านในวางเตียง 6 ฟุตได้สบายๆ มีหน้าต่างบานใหญ่มาให้ จะอยู่โซนหน้าบ้านบริเวณที่จอดรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกัน ห้องถัดไปจะอยู่ข้างๆกันค่ะ เป็นห้องน้ำรวมฟังก์ชันการใช้งานจะเหมือนในห้องนอนใหญ่เลยค่ะ มีอ่างล้างหน้ากระจกบานใหญ่ชักโครกและส่วนอาบน้ำที่แบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจน ปูกระเบื้องให้จรดเพดาน ห้องถัดไปจะเป็นห้องนอนจะอยู่โซนหลังบ้านนะคะ ขนาดมาตรฐานกำลังดีเลยค่ะ วางเฟอร์นิเจอร์ได้ครบตู้โต๊ะเตียงมีหน้าต่างบานใหญ่มาให้อีกหนึ่งบาน และห้องสุดท้ายจะอยู่ข้างๆกันเลยค่ะ ขนาดจะเท่ากับห้องเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ จะตกแต่งเป็นห้องพระห้องทำงานหรือห้องลูกก็เหมาะมากเลยค่ะ มีหน้าต่างบานใหญ่มาให้อีกหนึ่งบาน ใครสนใจบ้านสไตล์โมเดิร์นทำเลหัวทะเลโนนฝรั่งสอบถามบ้านๆเพื่อนแท้คนหาบ้านได้เลยค่ะ หรืออยากชมบ้านจริง นัดหมายเข้ามาได้เลยนะคะ